โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะ Barod วันนี้เราจะมาสอนหาหัวกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย วิธีที่หนึ่งนะครับ เราก็หาจาก creeper สายฟ้านะครับ หรือว่า creeper charge นั่นแหละ ถ้าเราระเบิดจับมันระเบิดใส่พวกม็อบนะครับม็อบพวกซอมบี้ skeleton Wither skeleton หรือตัวเราเองเนี่ย เราก็จะ drop หัวนะครับ นี่ฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราจะระเบิดใส่ตัวเองก็ได้หรือว่า พวกซอมบี้ก็ได้นะครับ หรือว่าทุกคนจะเอาระเบิดเนี่ย เอาไว้ทำอะไรคือแบบเอาไปตกแต่งบ้านนะครับ แบบยังไงแบบเอาไปตกแต่งบ้านนะพวกแบบเซิร์ฟ MC อย่างเงี้ยเซิร์ฟในคอมเงี้ยหรือว่าเซิร์ฟที่เปิดให้บริการเล่นนะฮะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะฮะ แต่ต้องมีไอ้สามงามด้วยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ชื่อมันไม่ได้เล่น Minecraft มานานมากนะครับเพิ่งจะมาเล่นอีกทีเมื่อปีนี้นี่แหละครับ นี่ฮะ อ๋อ มันชื่อ trident เหรอเดี๋ยวคลิปหน้าทำเกี่ยวกับ trident ดีกว่า นี่ฮะ แล้วเราระเบิดใส่ตัวเองนะฮะ นี่ฮะ นั่นแหละเห็นไหมครับ ไอ้ข้าง spawn ของ creeper นะฮะ นี่นะฮะ เนี่ยเราก็จะได้เป็นหัวสตีฟออกมานะฮะ เนี่ยได้มาแล้วนะ วิธีที่สองหาโอกาส drop นะฮะ drop เช่นนี้ก็หมายถึง Wither Skeleton นะฮะ ก็หาโอกาส drop กันเองนะฮะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามีโอกาส drop เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็มีโอกาส drop อยู่พอสมควรเลย แต่ก็มีง่ายได้บ้างนะฮะ แล้วแต่ดวงนะฮะ ไม่ซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะ ที่จะเอาพวก creeper สายฟ้าไปผ่านใน Nether นะฮะ พามันมาระเบิดใน Nether นะฮะ ซึ่งวิธีการหา Wither Skeleton นะฮะ ก็คือหาในอันนี้นะครับ ปราสาทของ Nether นะฮะ จะมีโอกาสเกิดเยอะมากที่สุดนะฮะนี่นะ ได้มาแล้วนะครับ นี่นะ ลองใส่ดูเลย นี่นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค มาเตรียมตัวปิดคลิปนะครับ ขอปรับเป็นนี่ก่อนฮะ First person นะครับ เนี่ย ขอเสกม็อบก่อน จะได้ปิดคลิปสวยๆ เนี่ยชาร์จมันก่อนเลย ปรับเป็นเซิร์ฟเวอร์ เอา อันนี้ผมมาอัดคลิปอีกทีนะ มา ปรับเป็นหน้านี้ก่อน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ